สวัสดีค่ะ วันอังคารนะคะเนาะวันนี้ มาจ้าเพื่อน มากินมาม่า น้ำพริกเผาจ้าแซ่บๆเด้อค่ะเด้อมีไข่เนาะค่ะ มีไข่ต้มมีหมูเนาะค่ะมาม่า มาม่ามาม่าไม่รู้จะเรียกเมนูอะไรจ้ะ ต้มมาม่าเนาะค่ะใส่หมูใส่ไข่เนาะค่ะ ต้มยำนี่แหละค่ะพูดซะง่ายๆเนาะค่ะต้มยำเลยแหละ <laughs> มาได้จ้ะเด้อเพื่อนแซ่บๆน้ำกันจ้า หันกล่องมันแต่ก่อนมันก็หันได้นะกล่องอันเนี้ยโอ้โหเต็มจานเลยจ้ะมาม่าเพื่อนๆทายดูว่ากี่ห่อเนาะค่ะมาม่า เยอะขนาดเนี้ย กินหมดบ่บ่จ้ะคือจะบ่กินบ่หมดดอกจ้ะ มาม่าต้มยำนะคะ ใส่เครื่องอันใส่น้ำพริกเผานะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ผักเนาะค่ะนิดหน่อย แซ่บ พวกเจ้าทายดูว่า มาม่ากี่ห่อจ้ะเพื่อนๆสองห่อแล้วจ้ะเด้อบาด กินแล้วมื้อนี้เลยจ้ะ <laughs> กินหมดจ้ะ กินสองเทื่อ ไข่ต้มจ้า แป๊บนึงอ๋อจ้ะ มาแจ่วมะเขือจ้ะแจ่วมะเขือใส่กะปิเนาะค่ะเนาะเห็นบ่เนาะบัดนี้ ย่านมันคว่ำอะนะ แจ่วมะเขือเนาะค่ะ แจ่วน้ำพริกมะเขือนะคะแซ่บใส่กะปิร่นๆเลยจ้ะ อันน้ำปลาร้าหมดกินก็เลยกินกะปิเหม็นสุดๆเลยค่ะเหม็นแต่แซ่บ ก็คั่วพริกกระเทียมเนาะค่ะเอามาตำมาโขลกให้ละเอียดแล้วก็ เอามะเขือมาต้มแล้วก็ใส่กดค่อยๆกดเนาะค่ะเหยาะๆลงไปแล้วก็ใส่กะปิลงไปจ้ะ ใส่แม็กกี้ใส่ผงนัวน้ำตาลก็ว่าไปเนาะค่ะชอบกินแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรนำก็จัดไปจ้ะ แซ่บไข่ต้ม ใส่กับอัน แจ่วมะเขือเทศโอ้ยสุดยอดแซ่บ มาม่าต้มยำน้ำพริกเผาเนาะค่ะ ย่านติดตาเลย เจียวมะเขือเทศ ไข่เนาะค่ะ ใส่ข้าวร้อนๆเนาะค่ะกินก็อะไรก็แซ่บจ้ะ รับตาย่านเจนดีดเขาตา ฝนตกจ้ะ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน FC เก่าใหม่จ้า เพื่อนๆทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ ทุกๆประเทศจ้ะมาเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้ะขอให้มีความสุขนะคะในการรับชม การกินเนาะค่ะการ ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ไม่ว่าอยู่ไหนนะคะใช้ชีวิตเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าจะใช้แบบไหนค่ะทุกข์หรือสุข อะไรประมาณนี้สู้ไปเนาะค่ะไม่ว่าอยู่ไหนเนาะค่ะ เส้นดูดน้ำหมดหายเลย โยเกิร์ตมะม่วง แก้เผ็ด คิดว่ากินหมดแต่ว่าหลังบ้านนะคะ เจ้าค่ะ คิดถึงบ้านเนาะค่ะช่วงนี้ จักเมื่อไรโควิดจะหายเนาะค่ะเพื่อนๆเอ้ยคิดถึงบ้านไม่ว่าจะเราเนาะค่ะคิดถึงบ้านเหมือนกัน ทุกคนต้องคิดถึงบ้านเนาะค่ะบางคนก็ได้กลับเนาะค่ะ บางคนก็ยังเนาะค่ะบางคนก็ไม่กลับเพราะว่า กระดงกระดาษมีปัญหาทุกอย่างเนาะค่ะบางคนก็กลับไม่ได้เนาะบางคนก็ไปได้ ก็ดีใจก็คนที่ได้กลับบ้านเนาะกลับเมืองไทยเราเนาะค่ะได้ไปหาพ่อหาแม่เนาะค่ะ ก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนก็ทำงานบางคนก็ ไม่ได้ไปเนาะค่ะเพราะว่าก็รอให้โควิดหายเนาะค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคน สู้ไปด้วยกันเนาะแล้วก็ตัวใหม่มาโควิดตัวใหม่มามันร้ายแรงกว่ากันเนาะค่ะไงก็ทุกคนก็ออกไปไหนมาไหนก็ปิดแมสแล้วก็ ล้างมือก่อนกินเนาะค่ะอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเนาะค่ะออกไปข้างนอกเนาะค่ะไม่จำเป็นก็อย่าออกไปเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นมาแล้วมันเสี่ยงเนาะเอามาติดครอบครัวคนในครอบครัวเนาะ การสูญเสียก็บ่อยากให้เกิดเนาะที่เห็นข่าวหลายๆเคสหลายๆทุกอย่างเนาะก็เศร้าใจแต่ว่า มันไม่ใช่แต่โควิดเนาะการทำลายร่างกายด้วยคนเราทุกๆคนเนาะการโอ้ย มันหลายอย่างอะค่ะเพื่อนไงคนเรานี่รู้แต่หน้าเนาะค่ะจะสวยจะงามจะขี้เหร่ขนาดไหนคนเราไม่รู้ว่าจิตใจเขาคิดอะไร คนนี่น่ากลัวยิ่งกว่าผีจะเป็นเพื่อนผียังหลอกว่า มันยังว่าหายเนาะอาบน้ำมูกน้ำมนต์ก็ยังว่าหายเนาะค่ะเอาพระมาใส่เนาะค่ะเป็น ที่พึ่งทางใจเนาะค่ะแต่คนนี่หลอกอะกันจนกระทั่งวัน สิ้นลมหายใจมันก็เจ็บจนทุกวันเนาะค่ะเจ็บมากนะผีนี่หลอกคนเนี่ย เขายังว่าเขามาขอส่วนบุญเราก็ทำบุญให้เขาแต่คนนี่หลอกเราไม่มีอะไรดีเลยเกิดขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละก็คือมา เล่าสู่กันฟังไงก็สู้จ้ะคนทุกวันนี้อย่าไปไว้ใจเนาะ เพราะว่า ของหอคำมานี่เราน่ะอยู่ไม่ว่าอยู่นี่หรือว่าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะแต่ว่าเมืองไทยบ้านเรามันคนพลุกพล่านเนาะค่ะแต่ว่าก็มีหมามีอะไรเห่าเนาะคนไปมาเห่าเนาะค่ะประมาณนั้นแต่ว่าอยู่นี่ไม่มีหมาไม่มีอะไรอยู่ค่ำมาเราต้องล็อกประตูค่ะ ล็อกประตู ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าใจคนเรายังไม่ยังถึงเนาะค่ะ ทะเลมันยังรู้จักอย่างถึงเนาะค่ะแต่ว่าใจคนนี่ไม่รู้มันเหวอะค่ะมันเหมือนไอ้เขาเรียกอะไรอะมันยังไม่ถึงพูดซะง่ายๆเพื่อนๆก็ระวังเนาะค่ะคนเรารู้นะโอ้คนนี้สวยคนนั้นขี้เหร่แต่ไม่รู้ว่าจิตใจเขาคิดอะไรสมองเขาคิดอะไรมันน่ากลัวเด้อจ้ะเด้อขอให้ทุกคนระวังตัวไม่ว่าอยู่ไหนค่ะขนาดตัวเองแท้ๆนะยังไม่ไว้ใจตัวเองเลยบอกว่าวันนี้จะซื้อไอ้นั่นวันก็ไม่ได้ซื้อก็ไปซื้ออย่างอื่นเห็นไหมประมาณนี้ก็เหมือนเรานี่แหละค่ะไม่ว่าใครคือตัวเราเนี่ยเคยเจอแล้วเนาะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆยังไงก็ระวังไว้ก็ดีจ้ะอย่าไปไว้ทาง ใจคนอย่าจะจนใจเองเนี่ยโบราณเขาว่าอะไรนะเดี๋ยว อย่าไว้ไทยจะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองประมาณนี้แหละค่ะเนาะโบราณเขาสอนไว้ก็จริงเด้อ ฉันก็ซึมซับมาจากปู่ย่าตายายมาเนาะ กินไปเย็นมาละ ในที่สู่โควิด ไหนที่ต้องระวังคนไหนที่ต้องระวังฟืนระวังไฟพยากรณ์อากาศไม่รู้น้ำมันจะมาท่วมเมื่อไร ไม่รู้แผ่นดินมันจะไหวเมื่อไร บางทีอยู่ไปเดินไปก็ รถ มีอุบัติเหตุอะไรก็ว่าไปกันเนาะระวังจ้ะ อุบัติเหตุเนี่ยมันขึ้นดูมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเราอย่าประมาทเนาะค่ะประมาณนั้นนะ ก็ไม่ได้ว่า สอนมาพูดว่าให้กลัวคนเนาะค่ะ แต่อย่าไว้ใจเกินไป คนที่อันตรายเนี่ย คือใกล้ๆตัวเราที่สุดประมาณนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันปีใหม่เด้อจ้ะ ออกไปไหนมาไหนก็ระวังจ้ะ ทุกอย่างระวัง ก่อนออกจากบ้านก็ ดูเตาฟืนเตาไฟเปิดไฟไว้ไหมอะไรไหมเนาะค่ะ มันอันตรายทุกเวลาเพื่อนๆเอ้ย นั่นแหละอยู่แต่ทำความดีความชั่วจะจนจะรวยคนเรา สุดท้ายเขาความดีก็ความชั่วติดตัวไป เงินทองแหวน เสื้อผ้าสวยๆที่เรารักมันก็เอาไปไม่ได้จ้ะ อยู่ ไปความดีกับความชั่วที่ทุกวันนี้หาเงินเพราะว่าต้องกินต้องใช้ในโลกมนุษย์เนาะค่ะประมาณนี้ค่ะ <laughs> เราเป็นมนุษย์เนาะเราต้องกินต้องใช้ ที่ฉันหานี่คือไม่ได้ว่า จะรวยจะอะไรจะคือแบบหากินพอ ให้เวลาไป ไหนเราก็ต้องจ่ายน้ำมันค่ารถค่ารถเราจะไปไหนเราก็ต้องซื้อน้ำมันเราจะทำอะไรเราก็ต้อง กับเขาเราก็ต้องซื้อต้องกินเนาะค่ะประมาณนั้นนั่นแหละจุดนี้คือทุกคนต้องทำงานประมาณนั้นค่ะ ถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่มีเงินใช้จ่ายเนาะค่ะประมาณนั้น แต่เราก็อยู่อย่างแบบพอเพียงกับชีวิตบั้นปลายชีวิตอาจจะ มีที่สวนเล็กๆน้อยๆปลูกผักปลูกนางขายของไปประมาณนี้แหละค่ะชีวิตบั้นปลายนั่นแหละตอนนี้ก็คือ ทำงานไปเก็บไปเก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งประมาณนั้นใช้น้อยมากจ้ะ สู้เท่าตัวเองที่ไหวจ้ะบ่มีใครมาช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยครอบครัวเราก่อนเนาะ อย่างอื่นไม่มีในสมองแล้วจ้ะ เดินหน้า ทำงานต่อไป โอเคขอกินล้างบ้านต่อ แล้วจ้ะ บ่ไหว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้เนาะค่ะ อย่าลืมกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป <coughs> โอเค ขอตัวปิดคลิปไปทีนี้บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยโควิดนะคะเนาะ สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดี